ตาต้า อุ้ม ใจตรงกัน จริงหรือหลอก
หลอกผีครับก๊อป Google ครับ
หลอกผี ทำงานกลุ่มค่ะผีชุดคุยแม่นาคกินข้าวกับเพื่อนค่ะ
ผีชุดคุยครับ แดคูล่าครับรีสาวกับเพื่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอุ้ม อิษยาค่ะ
ตาต้าชาติชายครับจากเทอม3ตอนขบวนแห่ครับ
ตาต้า อุ้ม ใจตรงกันกี่เปอร์เซ็นต์ แดกคูล่าหรือแม่นาค
แม่นาค
แดคูล่าครับ
พี่วากหรือน้องเทค
น้องเทค
น้องเทคครับ
หอในหรือหอนอก
หอนอกครับ
หอในค่ะ
ไปเรียนเช้าหรือทำงานส่ง
ทำงานส่งค่ะ
ทำงานส่งครับ
ทำงานกลุ่มหรือก๊อป Google
ก๊อป Google ครับ
ทำงานกลุ่มค่ะ
เหล่สาวหรือกินข้าวกับเพื่อน
กินข้าวกับเพื่อนค่ะ
รีสาวกับเพื่อนครับ
ภาคเช้าหรือภาคค่ำ
คาบค่ำ
ภาคเช้าค่ะ
มาจะจะหรือมาแค่เสียง
มาจะ
มาแค่เสียงค่ะ
ผีชุดไทยหรือผีชุดครุย
ผีชุดคุยครับ
ผีชุดคุย
ชุดนักศึกษาหรือชุดไปเวท
ชุดนักศึกษาครับ
ชุดไปเวทค่ะ
ยำมาม่าหรือเกี๊ยวทอด
ยำมาม่าครับ
ยำมาม่าค่ะ
ผีนักการหรือผีอาจารย์
ผีอาจารย์
ผีนักการ
หลอกผีหรือผีหลอก
หลอกผีครับ
หลอกผี
อ่านหนังสือหรือบนบาน
บนบาน
บนบานค่ะ
ทำไมถึงเลือกบนบาน
ไปดูกันเองครับ
ว่าเฮาสองคนลองไปขอพรมึงวะ
กับไผ
เจ้านาง
เราเจ้านางเพิ่นฮู้ว่าเฮาตั๋ว